นิทานอีสปเรื่องจักจั่นกับมดง่าม การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีจักจั่นเจ้าสำราญตัวหนึ่งมีนิสัยเกียจคร้าน ชอบความสะดวกสบาย ตลอดช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมามดง่ามพากันหาอาหารไปเก็บสะสมไว้ในรัง แต่เจ้าจักจั่นมัวแต่ร้องรำทำเพลง สนุกสนานไปวันๆ ครั้นถึงฤดูหนาวหิมะตกหนักมดง่ามเก็บตัวอยู่กับเม็ดพืชที่มันได้หาเก็บเตรียมพร้อมไว้ ส่วนจักจั่นนั้นไม่สามารถหาอาหารกินได้ อดอยู่หลายวัน จนในที่สุดต้องซมซานด้วยความหิวโหยมาเคาะประตูรังของมดง่ามที่เคยรู้จักกัน ได้โปรดเถิด ข้าขาดอาหารมาตั้งหลายวันขออาหารให้ข้ากินประทังความหิวหน่อยได้หรือไม่ ข้าสัญญาว่าเมื่อพ้นฤดูฝนนี้ไปแล้ว ข้าสัญญาว่าจะหามาใช้คืนให้เป็นเท่าตัว เจ้าจักจั่นพยายามวิงวอน มดง่ามถึงถามขึ้นมาว่าแล้วในฤดูร้อนมีอาหารอุดมสมบูรณ์ ใครๆเขาพากันทำมาหากินตัวเป็นเกลียว เจ้าไปทำอะไรมาจึงไม่หาอาหารมาเก็บไว้เล่า จักจั่นตอบว่า เพราะว่าข้าไม่มีเวลานะสิข้ายุ่งอยู่กับการร้องเพลงตั้งแต่เช้าจรดค่ำ เมื่อตอนที่เจ้าและเพื่อนๆขนอาหารผ่านมา ก็ได้ยินมิใช่หรือครั้นพอถึงฤดูฝน ก็ไม่มีอาหารเหลือให้เก็บไว้เลย ฝ่ายมดง่ามได้ยินดังนั้นก็หัวเราะกับตอบของจักจั่นพลางเก็บเม็ดข้าวกองพูนของตนไว้ในห้องใต้ดิน แล้วเอ่ยเย้ยจักจั่นว่า ในเมื่อฤดูร้อนเจ้าเอาแต่ร้องเพลงไปวันๆ เมื่อถึงฤดูฝนทำไมเจ้าไม่เอาเวลาไปเต้นรำด้วยล่ะ กล่าวจบมดก็ปิดประตูทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ขยันย่อมไม่ประมาท เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตย่อมไม่อดอยาก คนเกียจคร้านและประมาทมักปล่อยเวลาไปกับความต้องการที่โง่เขลาของตน จึงมักจะได้รับความลำบากยากแค้นในอนาคต พุทธภาษิต อฏฐาตากัมมเทเยสุอปปมัตโตวิทานวา สมังกัปปเปติชีวิตังสมโพตังอนุรักขติ ผู้ขยันในหน้าที่การงานไม่ประมาทเข้าใจเลี้ยงชีพพอสมควรจึงรักษาทรัพย์ที่หามาได้